Pan, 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 this is November four, zero niner niner.
What the hell?
ครับ สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel Game P five ฮะวันนี้เราจะมารีวิวหนังเรื่อง The Mummy ฮะ ก่อนจะเข้าลงไปดูหนังฮะ หนังเรื่องนี้นะฮะ จากดูตัวอย่างแล้วนี่ มันฮะ อยากให้ทุกคนไปชมกันนะฮะ วันที่ แปด มิถุนายนนี้นะฮะ จะเข้าแล้วฮะ ทุกโรงนะฮะ แล้วก็ หลังจากไปดูมานะ วันที่ แปด มิถุนายนนี้เจอกันนะครับ ว่าจะมันระดับไหนฮะ ความมันแบบ หนังฝรั่งเนี่ย แต่ดูแล้วเนี่ย feel เหมือนกับหนังอ่า Mission Impossible เลยฮะเพราะว่าพระเอกคือทอมครูซอะ ดูหนังนี้ ครับ โอเคครับ เจอกัน อี พี หน้า อี พี นี้ก็ขอจบการรีวิวหนังเพียงแค่นี้ครับ มาเจอกันใหม่ใน แปด มิถุนายนหกสิบนี้ กับหนังเรื่อง The Mummy สองพันสิบเจ็ด ครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ มันแน่ๆเรื่องนี้ นี่โป้งมาเลย ครับ สวัสดีครับ